คิดว่าหัวใจของการสร้างบ้านคืออะไรคะ
ผมว่าสำคัญก็คือคนคุมงานที่ดี
แพรวอะศึกษามาว่า Homemade เนี่ยสร้างบ้านเร็ว
บ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราใช้เวลา 12-15 เดือน ซึ่งเรามีช่างอยู่หลายชุด เราสามารถทำได้ 3 รอบ เราจะผลิตงานได้อีก 3 เท่า
เร็วที่สุดให้กี่เดือนคะ
5 เดือนครับ
ซึ่งค่าออกแบบก็ทั่วไป
จริงๆที่ผ่านมายังไม่เคยคิดลูกค้าเลยครับ
จริงเหรอ
ถ้าเกิดลูกค้าสร้างบ้านกับ Homemade นะครับ ก็จะได้บ้านที่อยู่สบาย
สิ่งที่ผมอยากได้คือผมขับรถผ่านโครงการที่ผมทำผมอยากภาคภูมิใจในการชี้ให้ลูกดูว่าอันนี้โครงการนี้พ่อทำ
ผมให้คำมั่นสัญญาเลยว่าลูกค้าอยากให้เสร็จวันไหน ผมจะทำให้ได้ตามนั้นเลยครับ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Next Leap กับแพรวหัสยาเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยใครเคยมีปัญหาสร้างบ้านแล้วไม่เสร็จสักที 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี ของแพรวจะ 4 ปีแล้ว ต้องมาเจอกับทีมแขกรับเชิญของเราวันนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ท่านเป็นกรรมการบริหารของทาง Homemade Thailand อยากจะเริ่มด้วยการแบบให้ทุกคนได้ทำความรู้จักนิดนึง คือแพรวอะศึกษามาว่า Homemade เนี่ยจุดขายจุดแรกเลย สร้างบ้านเร็ว เร็วที่สุดให้กี่เดือนคะ
5 เดือนครับ
เสร็จจริง
เสร็จจริงครับ
ทั้งหมดทั้งมวลแบบอยู่ได้
บ้านนะตัวบ้านนะ
ค่ะ
เสร็จทั้งหมดทั้งมวลอยู่ได้
ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีการเริ่มต้นได้ยังไงทำไมทั้ง3ท่านถึงมารวมตัวกันเป็น Homemade ไทยแล้วก็ ทำบริษัทที่สร้างบ้านได้แปลว่าเร็วสุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศแบบนี้
ผมกับพี่นัทไปเรียนหลักสูตรเน็กเรียวรุ่น 10 ด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ เจอกันในคลาสนะครับ แล้วก็พอดี มีโปรเจกต์ที่ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ แล้วก็มีบ้านผู้ใหญ่ที่ผมเป็นที่ปรึกษาอยู่ ก็ รู้ว่าพี่นัทเนี่ยทำบริษัทไฟโฮมของคุณพ่อด้วยของพี่น้อยด้วย
ค่ะ
แล้วก็ฝีมือดีมาก ก็เลยร่วมงานกัน ร่วมมือกันทำธุรกิจได้
มาทำเลย
ใช่
ก็เลยมารวมตัวกันแล้วก็ดึงคุณพ่อมาด้วย
ครับ
ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยอยากรู้ว่าทั้ง3ท่านแบ่งหน้าที่แบ่งความรับผิดชอบกันยังไง
ผมจะเป็นคนคอย เจอลูกค้าพัฒนาแบบ แล้วก็พัฒนาเรื่องของ Precast พี่น้อยเป็นเจ้าของไฟโฮมอยู่แล้ว พี่น้อยเป็นคนบริหารจัดการเรื่องงานก่อสร้าง
ผมก็ support เรื่องงานก่อสร้างแล้วก็ช่วยทำราคาแล้วก็ดูเรื่องการตลาดด้วยครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้คุณนัททำอะไรมาหมายถึงว่าหน้าที่เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกหรือเป็นยังไงนะคะ
ครับ ก็จริงผมเป็นวิศวกรแต่ว่าเรียนบริหารด้วย
ค่ะ
ก็จะดูงานบริหารเป็นส่วนใหญ่ครับเรื่องการเงินของบริษัทแล้วก็มีทำโปรเจกต์ทำเป็น developer ด้วยครับ
ก็คือเป็นนักบริหารที่มีความรู้เรื่องวิศวะ
ครับผม
เท่าที่ทุกคนมองเนาะภาพรวมอสังหาริมทรัพย์มันค่อนข้างอาจจะด้วยเศรษฐกิจด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรก็ตามเนี่ย ภาพรวมเป็นยังไงแล้วก็แต่ไม่ว่าภาพรวมจะเป็นยังไงเนี่ยทุกท่านมองการเติบโตของบริษัทยังไงบ้าง
คือเรา จริงๆอ่ะเพิ่งได้เริ่มมาทำงาน Precast เป็นโครงการแรกๆกับพี่ตั้ม
ค่ะ
แล้วก็เราเห็นข้อดีของการทำแบบนี้คือได้ความเร็ว ผมรับสร้างบ้านมาประมาณเกือบ30 ปีแล้ว บ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราใช้เวลา 12 ถึง 15 เดือน แต่คราวนี้พอเรามาเจอแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าช่างหนึ่งชุดของเราเนี่ยซึ่งเรามีช่างอยู่หลายชุดมากนะครับ เราสามารถทำได้ 3 รอบ เพราะงั้นเราจะผลิตงานได้อีก 3 เท่า ผมก็เลยเป็นที่มาที่ไปในการมารวมตัวกับพี่ตั้มเขาเพื่อจะทำโปรเจกต์เนี้ยครับ
แสดงว่าระยะเวลามีผลต่อสถานการณ์ในตลาดไหมคะ เพราะสถานการณ์บ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่ตั้มมองว่าไงบ้าง
มันยังไม่มีข่าวดี คือปัญหารากเหง้ามันคือหนี้สินครัวเรือนเยอะ
ค่ะ
แล้วก็คนยังอยากได้บ้านอยู่นะครับ แต่กู้แบงค์ไม่ได้ เพราะว่าภาระเยอะหนี้สินเยอะ
ช่วงนี้ปล่อยยากมาก
หนี้สินเยอะภาระเยอะเป็นหนี้เสียเยอะ
ๆ
ถ้า ยังแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนไม่ได้เนี่ยสถานการณ์มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือยังมี demand อยู่ แต่แบงค์ไม่ปล่อย ปล่อยไม่ได้ เพราะว่าคนภาระเยอะ
เข้าใจ แต่ทีนี้เราก็เข้ามาตอบโจทย์ตลาดส่วนหนึ่งไหมคะว่าบางคนอยากจะสร้างบ้านแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมตอบโจทย์คือ วันนี้ มีเทรนด์เกิดขึ้นก็คือว่าคนอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ว่าไม่ได้อยากอยู่ในโครงการจัดสรร ไม่ได้อยากมี facility เยอะๆ ไม่อยากจ่ายค่าส่วนกลางแพง ก็มีบ้านของตัวเองดีกว่า ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีสตังค์ มีทรัพย์สิน แล้วก็ไม่มีภาระเยอะ
ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเรา
ใช่ จริงๆกลุ่มนี้ตลาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ประมาณนี้
ตลาดโตขึ้นทุกปี ที่ผ่านมาเนี่ยสินเชื่อแบงค์เนี่ยทุกตัวมันหดตัว ยกเว้น sector นี้นะ ตัวรับสร้างบ้านเนี่ย ตัวที่ลูกค้าจะปลูกบ้านเอง
จะยื่นมา
บนที่ดินของตัวเองเนี่ย ตลาดสินเชื่อตัวนี้โตขึ้น จนแบงค์ต้องเริ่มเปิดหน่วยงานมารองรับตัวนี้โดยตรง
เพราะการพิจารณามันก็อาจจะรายละเอียดไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะบ้านเราของทาง Homemade เนี่ยหลักๆคือเป็น Precast
ครับ
Precast คืออะไรแล้วทำไมเราควรใช้ Precast
Precast เป็นการสร้างบ้านด้วย มาจากโรงงานนะครับ เราผลิตแผ่นผนังกับพื้นมาจากโรงงานแล้วก็มาติดตั้งที่หน้างาน อันนี้คือระบบ Precast ครับ
เรื่องความแข็งแรงก็แข็งแรงอยู่แล้วเพราะ Precast เป็น คอนกรีตหล่อในที่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นคอนกรีตรับแรงโครงสร้างทำให้บ้านทั้งหลังแข็งแรงตั้งแต่ผนังพื้นทุกส่วนเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหมดครับ เพราะว่าปกติทั่วไปก็อย่างที่เคยเห็นช่างก่ออิฐกันนะครับ มันก็เป็นแค่อิฐธรรมดา แต่อันนี้มันเป็นคอนกรีตเลย ผนังเป็นคอนกรีตเลยครับ ก็แข็งแรงมากๆ
เห็นเราคุยกันนอกรอบบอกว่าถ้าเกิดเป็นคอนกรีต4แผ่นมันจะ interlock กัน
เป็นกล่อง
เป็นกล่องใช่ไหมคะ
เราผลักกล่องให้ล้มไม่ได้
เพราะมันแข็งแกร่งมาก
ใช่ครับ
แต่ที่ผ่านมาบางทีที่คนอาจจะมีความ misunderstood เกี่ยวกับ precast เนี่ย ทางเรามีการ รับมือยังไงหรือว่ามีการคุยกับลูกค้ายังไงบ้างคะ
จริงๆ ผมอธิบายได้ด้วย logic ทางวิทยาศาสตร์เลยครับ จริงถ้ามีโอกาสได้นั่งคุยกันนะ คุยกับผมสัก3
ค่ะ
นาที 5 นาทีก็เข้าใจแล้วครับ
ก็คือเซ็นเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ว่ามันจะเป็นคอนกรีตเอามา interlock กัน แต่ทีนี้เนี่ยที่ในประเทศไทยเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นการใช้
ใช่ครับ
precast กับการสร้างบ้านส่วนตัวนักมันเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าถ้าทำ precast ให้ดีอ่ะมันจะต้องอยู่ในโรงงานดีๆ ที่แบบคุมความชื้นกันแดดกันฝนได้
อืม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ลงทุนกับเครื่องจักรดีๆ แพงๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเขาเรียกว่า fixed mold เพราะว่าถึงเวลามันจะเปลี่ยนที่มันจะเปลี่ยนยาก
อ
แต่ถ้าเกิดเราเป็นืระบบ
ม
semi automatic หรือว่า fully automatic เนี่ย เราจะเอาโปรแกรมที่ออกแบบบ้านเนี่ย แปลให้หุ่นยนต์เข้าใจแล้วหุ่นยนต์เนี่ยจะเป็นตัว เปลี่ยนชัตเตอร์ตามทีละแผ่นทีละแผ่นให้เรา ทุกอย่างมันจะเป็นระบบ
แปลว่าเครื่องหรือว่าระบบมันก็จะต้องแพงกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือเราก็ต้องลงทุนในส่วนนี้
เฉพาะเครื่องน่าจะประมาณสัก3-4
ใช่ไหมคะ
ล้านยูโรนะ เฉพาะเครื่องนะครับ ยังไม่นับติดตั้งนะ
มันก็ถึงถูกไปใช้ในบ้านจัดสรรซะเยอะเพราะว่า demand มากพอแล้วหล่อครั้งเดียวก็คือเป็น
ใช่ครับ
plan เป็นอย่างนี้ไหมคะ
ไม่จริง ๆแล้ว ทุกครั้งที่เอาพาเลตเปล่ามา แล้วหุ่นยนต์วางชัตเตอร์ในการที่จะ
ค่ะ
ทำเป็น formwork ในการหล่อคอนกรีตเนี่ย เราเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ
มันไม่ใช่ว่า precast เนี่ยทำเร็วอย่างเดียวการทำเร็วมันมีที่มาที่ไป แล้ว
มัน customize ได้ด้วย
มัน customize ได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่อาจจะยังไม่ค่อยเห็นคนทำเพราะว่าเนี่ยแหละการลงทุน100กว่าล้านบาทสำหรับเครื่องสำหรับโรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
ใช่ ใช่
แต่ว่าทางนี้มีทางนี้ลุย
เรามี partner
ค่ะ
เรามีผู้ถือหุ้นคือ C Panel ครับ
ค่ะ
เขาซื้อเครื่องจักรมาจาก โรงงานที่ชื่อ Warwick
ค่ะทีนี้มาพูดถึงขนาดบ้านนิดนึงดีกว่าอย่างแพรวอย่างเงี้ยก็เป็นคนหนึ่งที่สร้างบ้านอยู่แล้วก็เพิ่งคุยกันบอกว่าแบบ pain point ส่วนตัวเนาะ4 ปีแล้วยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยก็อยากจะมาดูกับทางนี้เหมือนกันถ้ารู้จักกันก่อนเร็วกว่านี้แต่ทีนี้อยากถามเรื่อง
ครับ
target นิดนึงค่ะ target ของ Homemade เราสร้างบ้านขนาดประมาณไหนราคาประมาณเท่าไหร่
จริงแบบที่เราเริ่มต้นแบบที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นประมาณสัก 260 ตารางเมตร budget ค่าก่อสร้างก็เริ่มต้นสัก 6 ล้านกว่าบาท
แต่บางคนก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเริ่มต้นแบบนี้แพงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แพงไม่แพงมาอยู่ที่ได้ของอะไรเนาะ
จริง
ได้ของดีได้ของที่ worry free ไม่ต้องมานั่งปวดหัว เอาความปวดหัวไว้ที่เรา เทียบกับสมมุติว่าจ่ายถูกลงแล้วก็ปวดหัวช่างหายไปช่างไม่มาของไม่เข้า
อืม
อันไหนแพงอะผมไม่แน่ใจอันไหนแพง
น่าจะทางนี้แหละค่ะแพงแต่ว่านี่ไงแพลเลยแบบปกติเวลาเขาขายบ้านกันหรือว่ารับสร้างบ้านที่เป็นเหมือนสำเร็จหนึ่งอันเนี่ยอย่างของเรารับนับอย่างของพี่ตั้มนับว่าเป็นบ้านสำเร็จไหมคะ
<laughs> ครับ ไม่สำเร็จครับ เรา customize ครับ
เป็น
แต่ว่า
customize
ที่มันสำเร็จรูปคือพื้นผนัง ที่เป็นโครงสร้างแล้วก็หล่อมาจากโรงงานแล้วเอามาประกอบ ไม่ใช่บ้านสำเร็จรูปนะครับ
ก็คือเป็นเหมือนเอาแบบไปให้ไปคุยกันได้เหมือนสร้างบ้านปกติ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งค่าออกแบบก็ทั่วไป
เอาที่จริงที่ผ่านมายังไม่เคยคิดลูกค้าเลยครับ
ใช่ไหม จริงเหรอทำไมแถมอ่ะ
ก็เรา
ปกติเขาต้องคิดกันสัก 10% นะ
ชอบทำงาน
หรอคะ
มีความสุขมากกับการคุยกับลูกค้า
ทำไม แพลไม่ได้มาเจอ <laughs> นี่ค่าออกแบบเสียไปก็แบบว่าเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ
โอเคปกติเขาไม่ให้กันฟรีนะคะ
เหรอครับโอเคนะต่อไปจะคิดตังค์แล้วครับ
ค่ะเขา ขอบคุณมัน
<chuckles>
ค่ะ โอเค ความ luxury สำหรับแต่ละท่านที่ทำบ้านคืออะไรอ่ะพี่น้อยก่อนดีกว่า ความ luxury ของบ้านสำหรับพี่น้อยคืออะไร
คือจริงความ luxury เนี่ยมันก็หนึ่งขึ้นอยู่กับวัสดุด้วยนะครับ
ค่ะ
วัสดุต้องดีก่อน แล้วก็ช่างก็ต้องดี
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีช่างดีปุ๊บเนี่ยวัสดุที่ส่งมาไม่ดีเนี่ย บางทีมันทำไม่ได้นะอย่างงานกระเบื้องเนี่ย ผมมีหลายๆโปรเจกต์ที่แบบ พอลูกค้าไปเลือกปั๊บกระเบื้องโก่งกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราจะปูให้มันเรียบมันไม่ได้อะคือมันไม่ได้ แล้วก็ ในบ้านเนี่ยมันจะมีหลาย detail นะครับที่มันสำคัญคืออย่างเรื่องบันไดเนี่ย บันไดมันต้องเท่ากันทุกขั้น
ขอถามแทนคนไทยค่ะ เป็นคำถามยอดฮิต ช่างหาย ช่างทิ้งงาน ทำยังไงดีคะ ทำไมที่ Homemade ของเราถึงจะไม่มีปัญหานี้ เรามีช่างอยู่เท่าไหร่
คือจริงๆอ่ะผมทำก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับ ผมทำงานมาเกือบ30 ปีแล้ว เรามีช่าง in-house อยู่ประมาณ500 คน
ว้าว
แล้วก็เป็นช่างกระเบื้องอยู่ประมาณสัก 40-50 คน แล้วก็เรายังเสริมกำลังจากพันธมิตรเราได้อีกหลายบริษัทนะครับ ถ้าเกิดเราช่างไม่พอ ตั้งแต่เปิดบริษัทมาคือ ยอดขายเราไม่เคยตกเลย
ค่ะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีโควิด ปีไหนๆใดๆเรางานเราเยอะตลอดครับเนื่องจากเราขายฝีมือ
ค่ะ หนูเชื่อ
แล้วก็ ลูกค้าก็จะมั่นใจเราครับประมาณนี้ครับ
เชื่อ เพราะถ้าเรารู้จักเร็วกว่านี้หนูจะได้อยู่บ้านใหม่ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ผมเสริมคำว่า Luxury นิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
Luxury มันมี Luxury ในวัสดุ มันมี Luxury ใน สไตล์ มันมี Luxury ใน Space มันคือ Luxury ของความเป็น living อะ
อืม
ความเป็นอยู่ที่ Luxury อะมันไม่ใช่ ความเป็นอยู่ที่ Luxury มันไม่จำเป็นต้องใช้กระเบื้องตารางเมตรละ 20,000 อะ มันอาจจะใช้กระเบื้องตารางเมตรละ 400 แต่แบบมัน worry free มันปลอดภัย มัน hygienic มันไม่ลื่น มันดูแลง่าย อันนี้ก็ Luxury นะ
คิดเหมือนกันว่าบางทีอะ space สำหรับแพลคือความ luxury เหมือนกันแพลอยากมีพื้นที่ที่ไม่ใช่มองไปตรงไหนก็ติดไปหมดวางอันนี้ก็ติดไปหมดอะไรแบบนี้
ถูกครับ คือมันต้องใหญ่พอ ถ้าเล็กเกินมันไม่ Luxury
อืม
สมมุติว่าเราใช้กระเบื้องตารางเมตรละ 20,000 แต่ space มันเล็กมาก เข้าไปอยู่แล้วอึดอัด
อือหือ
ช่องแสงไม่พอ อากาศไม่บริสุทธิ์ มันก็ไม่ Luxury เนาะ
ถามคุณนัทนิดนึงดีกว่าในฐานะวิศวกรที่เป็นนักบริหารด้วยคิดว่าหัวใจของการสร้างบ้านที่เราทำอยู่ที่ Homemade คืออะไรคะ
ผมว่าสำคัญก็คือคนคุมงานที่ดี ต้องเริ่มด้วยแบบที่ดีก่อนด้วย แบบที่ออกแบบมาต้อง functional ใช้งานได้จริง แล้วก็ วัสดุก็ต้องเหมาะสมกับสถานที่กับสภาพอากาศ ช่างที่ทำก็ต้องเป็นช่างที่มีฝีมือ ซึ่งเราทำบ้าน Luxury มาตลอดตั้งแต่เปิดบริษัทมาก็เลย ทำให้ทีมของเราอะครับมีความแข็งแกร่งในการทำบ้านระดับ Luxury จนไปถึง Ultra Luxury เลยครับ ครับ
ขออีกคำถามได้ไหมคะ สมมติว่าเปิดราคามา อ่ะบ้านสมมติแพรวเข้าไปคุยกับทางบริษัทเนาะบอกว่าอยากสร้างบ้าน10 ล้านอะ At the end of the day หมายถึงว่าสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย ส่วนใหญ่อะคือบ้านมันคือบานเนาะทางนี้บานไหมคะ
ไม่บาน
ไม่บาน
ครับ
ไม่บานคือบานไม่บานเนี่ยนะเอาจริงอ่ะผมว่าคีย์สำคัญคือ
ค่ะ
ลูกค้าต้องชัดเจนกับเราตั้งแต่ต้น
อ่ะก็สมมติว่าลูกค้าชัดเจนไม่ได้เปลี่ยนแบบเยอะไม่ได้อะไร
ไม่บานครับ
โอเค
เพราะว่าเรามี strategic partner ที่ดีมากและเข้มแข็งมากผมพี่น้อยพี่นัทอยู่ในวงการนี้มานาน เรามีต้นทุนวัสดุเนี่ยเทียบเท่ากับบริษัทขนาดใหญ่
อืม
ไม่ได้แพงกว่าเลย
ค่ะ
จริงๆแอบถูกกว่านิดหน่อยด้วยเพราะเขาเมตตาผม
ใช่
อันนี้เชื่อ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น worry free ได้เลยว่าบ้านคือบานไม่ ถ้าจะไปบานจะไปบานในส่วนตกแต่งที่ลูกค้านั่นแหละเลือกเอง
ไม่
หรือจะไปบานที่มาเปลี่ยนตอนหลังหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือผมว่าตอนที่คุยกันตั้งแต่ต้นนะครับพอเรามีผู้ที่มีประสบการณ์ในการ ทำแบบใช่ไหมครับอย่างพี่ตั้มนะครับ ออกแบบแปลนบ้านมาไม่รู้กี่พันกี่หมื่นหลังใช่ไหมครับ ก็ทำให้ลูกค้า พอออกแบบดีตั้งแต่ต้นมันจะสรุปได้ โดยที่ลงตัวตั้งแต่เริ่มสร้างพอสรุปจบตั้งแต่ต้นปุ๊บฟังก์ชันได้ปุ๊บมันก็ทำให้ไม่ต้องไปเพิ่มตรงนู้นตรงนี้เพราะว่ามันสรุปมาดีตั้งแต่คุยตอนแรกเลยครับ
งั้นถาม ส่วนตัวนิดนึงคิดว่าอะไรเป็นจุดทำให้บานของคนสร้างบ้านเอง ที่เจอปัญหาบางทีบานทีโอ้100%หรือ 70%คิดว่าอะไรคะ
ผมว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่อะ ไม่มีความเข้าใจเรื่อง space จริงๆว่าแค่ไหนพอ แค่ไหนเรียกพอแค่ไหนเรียกไม่พอแล้วก็ sequence ในการใช้ชีวิตว่าเราควรจะเดินผ่านอะไรเราไม่ควรจะเดินผ่านอะไรพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เราพบว่าลูกค้าไม่เข้าใจเรื่อง space เขาคิดว่าแค่นี้พอแต่จริงๆเวลาสร้างไปแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเอาเล็กจังเลยไม่เอาขอทุบขอขยาย มันก็บานไปเรื่อยๆอะครับทุกครั้งที่ทุบทุกครั้งที่ทำใหม่มันก็คือเงินทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
บางทีปูกระเบื้องไปแล้วก็รื้อออกหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจอหมดเลยที่พูดมา
ครับ <laughs> เนี่ย
ค่ะทั้ง3ข้อนั้นค่ะโอเคจากประสบเลยอยากรู้ว่าจากประสบการณ์การสร้างที่อยู่ให้คนไทยมาตลอดเนี่ยพี่ๆ3ท่านคิดว่าบ้านในฝันของคนไทยคือบ้านแบบไหน
บ้านที่ต้องอยู่แล้วมีความสุขผมใช้คำว่ามีความสุขคำว่ามีความสุขคือพยายามมีความทุกข์ให้น้อยเกี่ยวกับตัวบ้านนะ จริงๆสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับมันไม่ได้ออกแบบ สิ่งปลูกสร้างนะมันออกแบบการใช้ชีวิต เราจะมีชีวิตที่ดีได้อย่างไรในบ้านหลังนี้บนความผูกพันในครอบครัวแต่ก็ทุกคนจะต้องมีพื้นที่ส่วนตัว
ค่ะ
ที่ดีที่สำคัญคือบ้านหลังนี้มันต้องไม่ใช่แค่ที่อยู่อะแต่เป็นมรดกด้วยนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันหนักๆเหมือนกันเพราะอย่างห้องเล็กเนี่ยแพลเคยเห็นมาเยอะเหมือนกันที่แบบสุดท้ายเราต้องย้ายที่ไม่พอ
ไม่พอ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่น้อยค่ะคิดว่าบ้านในฝันของคนไทยเป็นยังไง
ก็จะคล้ายๆพี่ตั้มนะครับว่า ความโล่งโปร่งสบายอ่ะจริงๆอ่ะคนอยากได้อยู่แล้ว แล้วก็ บ้านของ Homemade เราเนี่ยเราดีไซน์แบบนี้ทุกหลังเลย แล้วก็ไม่มีห้องนอนเล็ก เรามีแต่ห้อง master bedroom ครับ
เพราะไม่เชื่อเรื่องห้องนอน2ห้องนอน3
ไม่มีครับ
ไม่มีอยู่จริง
รู้สึกเหมือนกันค่ะ
ไม่มีอยู่จริงในโลกครับ
ครับผม
มีได้ปีเดียว ปีหน้าน้องโตแล้ว
<laughs> ใช่
ผมไม่ใช่ซินแสนะ share bathroom คือลูกทะเลาะกัน
อ๋อ ใช่ เพราะมันก็ต้องทะเลาะอยู่แล้วมันจะแย่งกัน
ที่จอดรถไม่ใหญ่พอต้องไปจอดหน้าบ้านก็ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
ก็ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันเองด้วยว่าทำไมเธอไม่เหลือให้ฉันอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่
โอเคค่ะ ทางคุณนัทบ้างดีกว่า ในแง่ของอีกเป็นคนอีกเจน เราอาจจะเจนพอๆกันเนาะ คิดว่าคนยุคนี้บ้านในฝันคืออะไรคะ
บ้านในฝันก็ อาจต้องสวยที่สำคัญครับ แล้วก็ ฟังก์ชันต้องได้ space ต้องได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ ในเป็น process ระหว่างสร้างบ้านในฝันก็คืออยากให้ลูกค้าตอนสร้างบ้านไม่ต้องแบบปวดหัวหรือว่าต้องกลัวกับการสร้างบ้านเนี่ยให้มันมีความสุขไปกับการสร้างบ้านครับ
เพราะว่าสำคัญมากแล้วก็ลูกค้าจะไม่ปวดหัวถ้ารู้ว่าเงินที่เรา expect ตอนแรกอะที่เราเซตไว้อะมันเท่านี้จริงๆ เพราะว่าพอมันไม่เท่านี้มันเพิ่มไปเรื่อยๆมันกลายเป็นปัญหาที่บางทีเราก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงเหมือนกันนะเนาะเรากู้แบงก์มาเท่านี้มันไม่พอหรืออะไรเงี้ยค่ะโอเคในฐานะขอถามทางกลับมาถามทางพี่ตั้มอีกรอบในฐานะที่พี่ตั้มเนี่ยจริงๆทุกท่านเนาะอยู่ในวงการอสังหามานานมากคิดว่าวงการอสังหาในช่วงหลังๆมาเนี่ย
ใช่ ครับ
let's say 5 ปีนี้มันเปลี่ยนไปจากยุคก่อน
โอ้เปลี่ยนไปมาก
ไหมคะ ค่ะยังไงบ้าง
คือเมื่อก่อนเป็นบ้าน เมื่อก่อนบ้านจัดสรรเขาเรียกว่า บ้านแบบปั๊มขายอะ โดยที่ ไม่ได้สนใจความเป็นอยู่จริง ๆ ว่าคนที่อยู่แล้วเขามีความสุขจริงไหม ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเมื่อช่วงปี 40 ต้มยำกุ้งอะครับ
ค่ะ
บ้านจัดสรรเหลือเยอะมาก แล้วก็ขายไม่ออก ช่วงหนึ่งที่เรา cut loss แล้วก็ระบายของไปหมดเนี่ย จริงๆวันนั้นLand and House เป็นผู้นำ คุณอนันต์ก็บอกลูกน้องบอกทางทีมการตลาดกับทีมขายบอกว่า ช่วยกลับย้อนกลับไปดูบ้านที่ลูกค้าซื้อไปจาก Land and House เมื่อสัก ช่วงปี 40 นะครับ ก่อนปี 40 ว่าบ้านที่ซื้อไปแล้วอะเขาไปทำอะไรต่อบ้าง สิ่งที่คุณอนันต์ launch ออกมาเมื่อหลังเศรษฐกิจ ต้มยำกุ้งนะครับ ก็คือบ้านสบาย บ้านสบายคือไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว เตรียมไว้ให้หมดแล้ว อยากมีครัวไทยทำให้ เริ่มเอาไลฟ์สไตล์นำโอเค
ค่ะ
ถัดมาสักปี 2002 แสนสิริ ทำ Living in Style คือคราวนี้ไม่ใช่แค่บ้านละ แสนสิรินำเสนอวิถีชีวิตใหม่ ว่าเราจะอยู่บ้านอย่างไรให้มีสไตล์ มัน Luxury in Style ตอนนี้เทรนด์มันก็เปลี่ยนไป ตอนนี้ผมว่าเทรนด์ของการอยู่อาศัยมันจะเป็นกึ่งแฟชั่น เขาอยากมีครัวฝรั่งใหญ่ๆ สวยๆ มี island เนี่ยเมื่อก่อนคนไทยไม่เคยมีครัว island หรอก บ้านคุณแม่ผมเนี่ยห้องครัวจะแยกไปจากบ้านใหญ่ เป็นอีกเรือนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
มีห้องครัวมีห้อง maid มีอะไรเงี้ยแยกไป แต่วันนี้ครัวจะต้อง
ต้องกลับมา
กลับเข้ามาอยู่ในบ้าน
ต้องเอามาทำคอนเทนต์นะคะ island คือที่ทำคอนเทนต์
แล้วต้องใช้งานได้จริงด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบเอาไปวางของเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ
ค่ะมีท่านไหนอยากเสริมไหมคะว่าคิดว่าเรื่องอสังหาในเมืองไทยตอนนี้เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เนื่องจากเทคโนโลยีในการสื่อสารเราดีขึ้น สมัยก่อนกว่าจะได้แบบกว่าจะส่งแบบกันกว่าจะติดต่อสื่อสารมันค่อนข้างใช้เวลานาน ตอนนี้ส่งผ่านไลน์ เนี่ยมันสื่อสารกันได้ใกล้ชิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำบ้านเนี่ยมันสะดวกขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ ถ้าเกิดเจ้าของบ้านไปกับเรา ซึ่งเรามีทีมออกแบบ interior ด้วย นะครับก็จะแบบคอยแนะนำดูแลไปเคียงข้างกันไป ก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมากเกินไปนะครับ เพราะว่า ฟังก์ชันที่เราให้ไปเนี่ยคิดว่าดีพอแล้วนะครับครับผม
ค่ะ และถ้ามีคนฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเกรงใจไม่อยากแก้ในแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยแก้ไปหลายรอบแล้ว จริงๆไม่ควรใช้เราควรแก้ให้จบตั้งแต่ในแบบ
จริงๆจริงๆแก้ในแบบแก้ได้เรื่อยๆเลยครับผมมายินดีใช่ครับ
หรอคะ
แก้ในแบบไม่เสียตังค์
ใช่ครับ
ใช่แต่พวกแบบทุกคนจะคิดแบบนี้ใช่ไหมคะไม่
ไม่
<laughs> ใช่เขาดูเป็นภาระครับแต่เราไม่ใช่
อืม ค่ะโอเคงั้นให้แพลสรุปของ Homemade นะคือแพลรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะมีบ้านที่เราอยู่ไปได้ตลอดยาวๆเนี่ยต้องมาที่นี่แล้วใครรู้สึกว่าเคยเจอปัญหาที่บ้านสร้างไม่เสร็จสักที หรือว่าสร้างแล้วบานไปเรื่อยๆที่นี่คือ ตัวเงินตัวก้อนเป็น definite number คือชัดเจนว่าเท่าไหร่ระยะเวลาชัดเจนนอกเหนือจากว่าคุณจะไปบานของคุณเองคุณมาที่นี่ในฐานะเจ้าของเนี้ยค่ะคิดว่า ถ้าคนที่เชื่อใจและไว้ใจให้ทาง Homemade สร้างบ้านเขาจะได้อะไรเป็นการตอบแทนเหมือนกับอยากให้ขายของนิดหนึ่ง
ถ้าเกิดลูกค้าสร้างบ้านกับ Homemade นะครับ ก็จะได้บ้านที่อยู่สบาย อยู่ได้ตั้งแต่ generation พ่อแม่ลูกหลานอยู่ยาวๆไปเลย มันจะเริ่มสวยตั้งแต่งานโครงสร้างงานระบบ จะเห็นตั้งแต่ process ทุกอย่างเราพร้อมโชว์หน้างานไซต์ก่อสร้าง บ้านปลายก็คือได้บ้านที่เสร็จ ตรงตามเวลา เร็ว ลูกค้าสามารถ ประมาณการได้ว่าต้องแบบย้ายออกไปอยู่ข้างนอกประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมมติทุบสร้างใหม่นะครับ
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแบบเหมือนเรื่อง promise ที่ลูกค้าจะได้มั่นใจอะเนาะว่าเราจะอ่ะประมาณนี้นะได้ประมาณนี้นะค่ะทางพี่น้อยค่ะ
ของผมเนี่ยคือผมให้คำมั่นสัญญาเลยว่าวันแรกที่ลูกค้าเซ็นกับเราแหละ ลูกค้าอยากให้เสร็จวันไหนผมจะทำให้ได้ตามนั้นเลยครับ
อ๋อหนูชอบอันนี้ นี่แหละ <laughs> คือจุดขาย <laughs> ค่ะ
ผมอยาก promise นะว่า สิ่งที่ลูกค้าจะได้อะคือความสุข
ค่ะ
จริงๆอะลูกค้าที่ มีแบบบ้านมาแล้วอะผมก็ขออนุญาตรีวิวแล้วผมขออนุญาตมีข้อเสนอว่าฟังก์ชันนี้อาจจะ มีปัญหาระยะยาวหรือว่า ฟังก์ชันนี้เราใช้ชีวิตอยู่กับเขาทั้งวันแต่แบบแอบทึบไปหน่อยนะครับมันไม่เห็นสวนมันไม่เห็นวิวนะครับห้องนอนเล็กเกินไปไหมครับตู้เสื้อผ้าพอไหมครับที่จอดรถเล็กเกินไปไหมครับคือผมพยายามจะมีข้อเสนอเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่า สิ่งที่เขาจะอยู่วันนี้แล้วมันจะต้องอยู่ไปอีก30ปี50ปีถึงลูกถึงหลานเนี่ยอยู่ยังไง แล้วก็ผมทำบ้านมา30กว่าปีเนาะ สิ่งที่ผมอยากได้คือผมขับรถผ่านโครงการที่ผมทำหรือขับรถผ่านบ้านที่ผมทำให้ลูกค้าผมอยากภาคภูมิใจในการชี้ให้ลูกดูว่าอันนี้โครงการนี้พ่อทำ
โอ้ ค่ะ
ผมอยากให้ลูกค้ามีความสุข
ค่ะ
ครับ
ตอบโจทย์ชัดเจน เราอยากให้ลูกค้ารู้สึกไงก็คือสิ่งที่เราอยากให้ลูกเรา
ถูกครับ
รู้สึกแบบนั้นอ่ะ
ถูกครับ
ก็ยังไงลองมาพูดคุยกับทาง Homemade ได้หวังว่า
ครับ
EP นี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านจะเป็นบ้านหลังแรกเลยก็ตาม แล้วก็วันนี้อยากให้ทุกคนที่กำลังมองหาบ้านหลังแรก หรืออาจจะเป็นบ้านหลังที่รู้สึกว่าอยากจะอยู่ไปนานๆยาวๆนะคะ ลองมาคุยกับทาง Homemade ได้ จะได้ไม่ต้องเจอปัญหาที่แบบอย่างแพลวเนาะที่แบบปัญหาทุกอย่างที่พี่ตั้มพูดแกแพลวเจอหมดเลย ไม่อยากให้ทุกคนเจอปัญหานั้นเพราะว่าสติมันเสียกว่าที่คิดจริงๆโอเคขอบคุณทั้ง3ท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ